สวัสดีครับ เจอกับผมสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์วันนี้จะเป็นสาระดีๆเกี่ยวกับ เวลารถออโต้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นบางรุ่นที่เป็นรถเกียร์ธรรมดาครับรถโซ่ครับ ที่ เวลาเอาคันสตาร์ทลงเนี่ย มันก็สตาร์ทไม่ติดหรือว่าเครื่องจะดับครับ เวลาสตาร์ทเครื่องอยู่ขี่อยู่เอาลงปั๊บก็จะดับครับ พอเอาขึ้นก็ถึงจะสตาร์ทได้ครับผม เป็นอย่างรถรุ่นนี้คันนี้เป็นคลิกครับผมเอาที่มานำมารีวิวนำมานำเสนอครับ จุดหมายก็คือจุดประสงค์ก็คือแก้ปัญหา การที่คนแก่ครับ คนแก่บางคนขี้ลืมครับ เวลาจะจอดรถแล้วก็ เอาคันสตาร์ทลงปั๊บ เครื่องดับปั๊บแล้วก็ ตั้งลงแล้วก็เดินหนีครับทำให้แบตเตอรี่ ลืมปิดสวิตช์กุญแจครับทำให้แบตเตอรี่ดับครับแบตเตอรี่เสื่อมครับเสื่อมเร็วครับ แบตเตอรี่หมดครับถ้าจอดตอนกลางคืน หรือว่าจอดนานๆครับแบตเตอรี่เพราะว่าไฟจะติดครับไฟหน้าปัดมันจะติด ตลอดเวลาครับก็คือลืมปิดสวิตช์กุญแจนั่นแหละครับสาเหตุเพราะว่าเวลาเอาขาตั้งเดี่ยวลง เครื่องจะดับครับก็นึกว่าตัวเองปิดสวิตช์แล้วครับส่วนมากจะเป็นคนแก่ ครับผมแต่ว่าคนหนุ่มก็มีโอกาสลืมได้ครับผมก็จะมารีวิวการแก้ปัญหาว่า ทำยังไงดีครับ เอาเครื่อง เอาการสตาร์ทลงแล้วถึงจะไม่ดับครับ ไว้เป็นความรู้ครับสำหรับคนที่ ไม่รู้ครับผม เป็นความรู้ประดับตัวครับหรือจะให้ช่างทำให้ก็ได้ครับผมช่างทุกคนเขาจะรู้ครับ เชิญรับชมครับ โดยการ นี่ครับสายนี้เป็นสายที่ไปต่อไป ขาตั้งเดียวครับ แล้วก็จัดการ ต่อตรงเลยครับเพราะว่า ตัดเลยครับตัดแล้วต่อตรงครับ เพราะว่ามันจะได้คนแก่จะไม่ขี้ลืมครับจะได้ไม่ต้องแบตบางคนเปิดสวิตช์ทิ้งไว้นานแบตทำให้แบตเสื่อมง่ายครับเพราะว่าแบตมันหมดแบบสุดๆครับไม่ใช่หมดธรรมดา นี่ครับต่อตรงไว้เลยครับ แล้วก็พันไว้ครับ พันกันช็อตครับ การมาลงกาวครับพอมันลงกาวมันอาจจะดับได้ครับ เครื่องอาจจะมีปัญหาด้วยครับ คันนี้เป็น นี่ครับแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ คันนี้เป็นคลิกครับ คลิก110คาบูครับผม คราวนี้ก็จะ สตาร์ทให้ดูครับว่าเวลาเอาขาตั้งเดี่ยวแล้วลงแล้วมันก็จะไม่ดับครับผม คันนี้เป็นรถเก่าครับผม รถเก่ามาเช็คใหม่ครับ นี่ครับ ขาตั้งเดี่ยวครับ ไม่มีผลครับ จะเอาขึ้นหรือเอาจะลงก็ เครื่องก็ไม่ดับครับ เพราะว่า เราต่อตรงไว้ตรงนี้แล้วครับ ต่อให้ติดตลอดครับ ไม่ต้องดับครับ ให้มันดับที่สวิตช์อย่างเดียวครับ มันก็จะแก้ปัญหา แบตเตอรี่หมด เพราะว่าลืมปิดสวิตช์กุญแจครับ ไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ รับชมแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่ รับชมจนจบและก็ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตาม คลิปต่อไปครับผม ว่าจะมี ประโยชน์อะไรมาฝากอีกครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ